สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วช่องช่อผกาคนสกลนครค่ะ พี่น้อง เรือหาปลาค่ะเจ้าแม่น้ำสีสงครามค่ะ สะพานแม่น้ำสีสงครามค่ะเจ้าเรือหาปลาค่ะเจ้าวิวดีดีพี่น้อง มีแต่ใส่มอเตอร์ด้วยนะคะ ได้อยู่บ่ค่ะป๋า บ่มีติ มะเกลือป่านิน กระซังอยู่ทางไหนค่ะ อ๋อเลี้ยงสกระซัง แม่น้ำสีสงครามเนาะ อันนี้สะพานยังค่ะ สะพานนาทม อ๋อสะพานนาทมค่ะมันเป็นสะพานสีสงครามแม่น้ำสีสงครามสะพานนาทมค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีพนะ เรือค่ะเจ้าเรือหาปลา ขาทางสิกลับแล้วค่ะ ก็เลยไอ้จอดแวะเบิงทาย บรรยากาศดีๆให้เบิง เนาะ เบิงนะคะมีแต่เรือค่ะเจ้าเด้อค่ะเนี่ย ปลาหน่อไม้น้ำท่วมเบิด น้ำสีสงคราม แวะข้างทางก่อน พูนทางเมือที่ข่อย พากันมาแต่ทางพุ่น เจ็ดสิบกว่าโลค่ะ ว้าย ลงมาแต่ทางพุ่นค่ะ <laughs> เนิน โอน ไปไปค่ะพี่น้องไปน้ำกัน ปล่อยให้พี่น้องมาเบิ่งน้ำเด้ บรรยากาศจริงภาพจริงนี่สวยสวยค่ะงามบรรยากาศ ก็สวยแบบบ้านๆเท่าแหละเนาะค่ะเนาะ วิวธรรมชาติ พี่น้อง ข้าเจ้าหาปลากระซังปลาข้าเจ้าค่ะ โอ้นกระชังปลาข้าเจ้าข้าเจ้าย่าง มาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งพี่น้องน้ำ พี่น้องเบิ่งสะพานเนาะสะพานมันเนาะ สวยบ่คะ เป็นเนินลงมา ใส่ปลาค่ะเจ้า แพนะคะแพปลากระซังค่ะเจ้านะคะ กระซังผมเรือพวมมา อู้ แม่น้ำสีสงครามค่ะ มาแล้วค่ะ พุ่นเขาพุ่นเห็นบ่ที่ที่ข่อยมาทับนาคานะคะทางพุ่นมาแต่ทางพูน เด้ ไกลบ่คะ น้ำไหลหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวสันค่ะเรือเขาเจ้ามานั่นครับ สาน้ำจากเรือ พี่น้องปลาเขาเจ้า ออกมานะคะ ผ่านอยู่เรื่อยค่ะหันบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงพากันมาทางนี้ มีเทื่อมีเทื่อนี้ก็เลยพากันแวะ ค่ะสะพานกันเดียว บรรยากาศดีดีพี่น้อง สะพานยาวเติบเลยค่ะนี่ ค่ะพี่น้องน้ำ ตะยานขนาด แต่แพ้เขาเจ้าแหละคนนี้เนาะค่ะ อู้นผมก็มีแพ้หาปลาเขาเจ้า สั่นแหน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ พี่น้องเบิ่ง ทะเลเนาะค่ะ สะพานดอนหลวงพัฒนา ชื่อเป็นทางการก็ สะพานดอนหลวง นะคะ พัฒนา ชื่อเป็นทางการก็ดีค่ะ สร้างขึ้น โอ้ยที่ข่อยมาเนี่ยทางมีแต่ทางโค้งค่ะเราได้โค้งกับมานี่ เนาะบรรยากาศดีดีค่ะ มามามาเบิ่งน้ำกันค่ะ เย็นสดชื่นขนาดค่ะพี่น้อง น้ำไหลละ แต่ย่านอย่างหนึ่งก็ดี ตะเวนคอยแล้วค่ะมาได้นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอเคนะคะพี่น้องเนาะ ก่อนจบคลิปก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ก็ฝากขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะเด้อ อบ อบ